แอปพลิเคชันสำหรับตัดต่อวิดีโอ มีเยอะแยะมากมายเลยครับ ทั้งฟรี ทั้งเสียเงิน ไม่ว่าจะเป็นเสียเพียงครั้งเดียว หรือว่าเสียเป็นรายเดือนรายปี มีตั้งแต่ใช้ง่ายๆ ไปจนถึงใช้ยากๆนะครับ ในที่นี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งนะครับ นอกจากวิดีโอโชว์ที่ผมเคยนำเสนอไปแล้ว วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า inshot ไปติดตามได้เลยครับ แอปพลิเคชัน inshot มีทั้งในระบบ iOS และ Android นะครับ ของผมเป็น iPhone นะครับผม iOS เข้าไปที่ App Store จากนั้น Search พิมพ์คำว่า inshot ตัวนี้เลยนะครับ inshot video editor ของผมนี่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น Open นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็กด Get เลยนะครับผม เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ Open เราจะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ ข้างบนนะครับ inshot นะฮะชื่อแอปพลิเคชัน ต่อมาก็เป็นรูปมงกุฎ มงกุฎนี่ก็ Inshot Pro นั่นเอง ก็คือจะให้เราเสียเงิน จะมี 129 บาทต่อเดือน 399 บาทต่อปี และ 1,050 บาทซื้อครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีให้เราใช้ฟรี 3 วันด้วยนะครับผม ทดลองใช้ อันนี้ราคาก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ ทั้งใน iOS กับ Android นะครับ อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย แล้วก็ราคาก็อาจจะแตกต่างกันในบางช่วงเวลานะครับ ลองตรวจสอบกันดูก่อน ในนี้เขาก็จะเชียร์ให้เราซื้อ 399 ต่อปีนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่กดนะครับ กดออกไปก่อน กากบาท กด Setting รูปฟันเฟือง บนสุดก็จะเป็น Inshot Pro ก็คือเข้ามาหน้าเมื่อกี้นี่เองนะครับ Language ปรับภาษาที่จะใช้งาน ไทยก็มีนะครับ แต่ที่นี้ผมขอใช้อังกฤษนะครับ Video Setting Video Resolution นะครับ ปรับความละเอียดที่เราจะ Export ไฟล์ออกมานะครับ ผมเลือก 1080p Item Stick to Frame อันนี้เดี๋ยวผมขอไปอธิบายตอนที่เราจะทำอีกทีนึงนะครับ Restore Purchase ก็คือคืนค่าการซื้อของเรานะครับ สมมติว่าผมซื้อแบบครั้งเดียว 1,050 บาท ผมล้างเครื่องนะครับ หรือว่าผมซื้อ iPhone เครื่องใหม่ ผมก็สามารถที่จะดึงค่านี้กลับมานะครับ ไม่ต้องซื้อซ้ำอีก ซื้อครั้งเดียว อื่นๆก็ไม่มีแล้วนะครับนะ หลักๆก็จะมี 4 เมนูบนนี้ ถัดมานะครับ วิดีโอ ก็กดเพื่อที่จะสร้างวิดีโอใหม่ หรือดูงานที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ สังเกตข้างล่างนะครับ ของผมมี 50 draft นะครับ ผมสร้างงานไว้แล้ว 50 งาน เราสามารถเข้าไปแก้ไขงานเก่าๆของเราได้ด้วยนะครับ ถ้าจะสร้างใหม่ก็กดที่ New นะครับ สำคัญว่าเวลาที่เราเซฟงานแล้วนะครับ อย่าลบคลิปต้นฉบับออกนะครับ ไม่เช่นนั้น ไฟล์งานเราก็จะเสียหายได้นะครับ Photo ก็เป็นการเลือกรูปภาพนั่นเองนะฮะ เลือกรูปภาพมาเพื่อจะทำสไลด์โชว์นะฮะ Collage ก็เป็นการ รวมรูปภาพนะครับ choose 1-9 photo นะ to create beautiful collage ถ้าเราเลือกรูปภาพแล้วก็ จะมีเทมเพลตต่างๆ ให้เราใช้งานนะครับ อันนี้ก็ง่ายดีนะครับสำหรับการเอารูปภาพมาต่อๆกัน ในที่นี้เราจะสนใจแต่เฉพาะเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับ ในส่วนของ Collage ที่ผมขอข้ามไปนะครับ ข้างล่าง Material เนี่ยเขาก็จะโชว์ ให้เราดู อาจจะเป็นพวกสติ๊กเกอร์อะไรใหม่ๆเงี้ยเอามาโชว์ เราก็จะมีที่ปุ่มข้างๆนะครับ All เมื่อกด All ปุ๊บ ก็จะมี Inshot Pro ฮะชวนเราเสียเงินเป็นสมาชิก Inshot Pro Remove Watermark and Ads ก็คือ ลบ ลายน้ำลบโฆษณานะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นกับ Inshot Pro นะครับ คือ Inshot Pro เนี่ยนอกจากจะลบลายน้ำลบโฆษณาต่างแล้ว ไอเทมต่างๆที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟอนต์สติ๊กเกอร์ฟิลเตอร์ ใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่า remove watermark and ads เนี่ยก็คือ ต้องการแค่ลบ ลายน้ำลบโฆษณานะครับ แต่ว่าสติ๊กเกอร์บางตัวที่ยังต้องเสียเงินซื้อ ก็ยังจะต้องซื้ออยู่นะครับ ก็คือใช้ฟรีเป็นบางส่วนนั่นเอง นะ นี่ก็จะมีสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับ อย่างตัวเนี้ย Love Code เนี่ย 29 บาทนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวเสียเงินนะครับ ส่วนใหญ่ตัวที่เช็คถูกของผมเนี่ยก็คือมันเป็นฟรีนะครับ ผมก็โหลดมาเก็บไว้หมดแล้ว ข้างล่างนะครับก็จะมี New ก็คือเป็นไอเทมใหม่ๆนั่นเองนะครับ หน้ายิ้มนี่ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ แล้วก็วงกลม 3 อันซ้อนกันก็จะเป็นฟิลเตอร์สี เห็นไหมตัวไหนที่เสียเงินก็จะบอกราคา T Text Font นะครับ บางตัวเราลองกดเข้าไปเช็คดูได้ ส่วนใหญ่พวกนี้ฟรีทั้งนั้นแหละครับ ผมโหลดเก็บไว้ บางตัวก็ เป็นฟอนต์ของภาษาอื่นๆเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่ได้ต้องการที่จะโหลดมาใช้งานนะครับ หลักๆก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ สำหรับราคาของการลบโฆษณาและลายน้ำจะอยู่ที่ 89 บาท ยังไงก็ต้องลองเช็คดูก่อนนะครับ แต่ว่าเป็นการซื้อเพียงแค่ครั้งเดียว ผมว่าตัวนี้เนี่ยคุ้ม เหมือนเราซื้อแอป Full Function นะครับ 89 บาท ทำได้ทุกอย่างเลยนะเพียงแต่ใช้ไอเทมของเขาไม่ได้ทุกตัวแค่นั้นเอง แต่ตัวที่มีให้ฟรีก็ เยอะมากพอแล้วนะครับ แล้วก็อื่นๆ อย่างพวกเพลงพวกอะไรเงี้ย เราก็จะไปหาของเรามาใช้เอง และนี่ก็เป็นการ preview แอป inshot นะครับ เดี๋ยวไว้ในตอนต่อไป เราจะเริ่มใช้งานในแต่ละเมนูนะครับ เพื่อที่จะสร้างคลิปวิดีโอของเราออกมาเป็น1คลิป โดยใช้ลูกเล่นต่างๆที่มีในแอปตัวนี้ บอกได้เลยว่าใช้งานไม่ยากจนเกินไป เหมาะสำหรับทำคลิปวิดีโอลง Facebook YouTube TikTok ได้หมดเลยนะครับ หรือจะคิดจะทำ คลิปวิดีโอสั้นๆ ลง Story IG Story Facebook ได้ทั้งนั้นนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนต่อไปด้วยครับ สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ